MIXEDPOP Music Festival Bangkok 2025 กระแสแรงเกินต้าน กระแสแรงเกินต้านสำหรับเทศกาลดนตรีสุดปังที่แฟน T-Pop และสายป๊อปทั่วเอเชียห้ามพลาด MIXEDPOP MUSIC FESTIVAL BANGKOK 2025 จัดโดย RS Showbiz ในเครือ RS Music ทันทีหลังจากที่เพิ่งเปิดขายบัตรรอบ Early Pop ราคาถูกที่สุดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 ก็สร้างปรากฏการณ์ SEATING Zone Sold Out ตั้งแต่วันแรกที่เปิดขายบัตร เรียกว่าการกลับมาอีกครั้งในปีนี้ แฟน T-Pop ยังคงให้การตอบรับอย่างเนืองแน่น การันตีความยิ่งใหญ่กว่าเดิมพร้อมข่าวดีขึ้นไปอีก เพราะมีการเพิ่ม line up ศิลปินมาแบบจัดหนักจัดเต็มอีก 3 วงอย่าง 10R8 FLI ZOLAR มาเติมความมันพร้อม mix ให้หัวใจได้ป๊อปยิ่งขึ้น งานนี้ยิ่งทำให้รู้เลยว่า บัตรราคาถูกและคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะบัตร1ใบเข้าได้ 2 วันพบกันในวันเสาร์ที่ 5 วันอาทิตย์ที่วันที่ 6 กรกฎาคมนี้ 2 วันเต็มอิ่มฟินจุใจที่ BITECLIVE บางนาแลนด์มาร์คเดียวที่รวมป๊อป IDOLS 100% โดยใน MIXEDPOP Music Festival Bangkok 2025 ครั้งนี้จะมี line up ศิลปินที่ต้องรอกรีดอย่าง 10R8 4 Eve ALALA Atlas BENZKHAOKHWAN Bus Because of You I Shine DNA DICE FLI G ERA LYKN MXFRUIT NEVONE PERSES PIXXIE POLARIX PROXIE The Jet Boy BANKERZ from EXILETRIBE VIIS WIZZLE Wolf HOWL Harmony from EXILETRIBE ZOLAR พูดเลยว่าแต่ละวงที่ MIXEDPOP Music Festival Bangkok 2025 จัดมาเสิร์ฟล้วนแต่เป็นวงที่ปึ้งและป๊อปฮิตติดเทรนด์เจอจบครบในที่เดียวแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังคิดอยู่รีบตัดสินใจเพื่อที่จะกดบัตร Early Pop ราคาถูกที่สุดให้ทันได้ที่ บัตรยืน 1,200 บาท บัตรนั่ง 1,800 บาท ได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 3 มิถุนายน 2568 เท่านั้นมีจำนวนจำกัด 1 user ซื้อบัตรได้ 4 ใบบัตร Standing Zone ระบบจะ run คิวเข้างานเฉพาะคิวที่ 1 ถึง 2 000 เท่านั้นบน e-ticket จะระบุลำดับคิว โดยเรียงลำดับจากการชำระเงินสำเร็จภายใน 30 นาทีตามเงื่อนไขบัตร Seating Zone สามารถเลือกหมายเลขที่นั่งตามผังของงานได้เลย และต้องชำระเงินให้สำเร็จภายใน 30 นาทีตามเงื่อนไขจึงจะถือว่าการจองเสร็จสมบูรณ์ e-ticket ทั้งหมดจะถูกส่งไปยังอีเมลที่ลงทะเบียนไว้หรือปรากฏบน My Ticket หน้าเว็บไซต์และในแอปพลิเคชัน Ticket Melon ในส่วนของลำดับคิวจะปรากฏบน e-ticket ภายใน 3-5 วันทำการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ MIXEDPOP Music Festival ทุกช่องทางออนไลน์ FB MIXEDPOP Music Festival X @MixPopFest IG MixPopFest TikTok MixPopFest เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MIXEDPOPBANGKOK 2025 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MIXEDPOPMUSICFESTIVAL เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MIXEDPOP 2 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม RH ชาวบีส